วันนี้ฉายเดี่ยวเหรอทนายบริพัตร
ไม่รู้เป็นอะไร เวลาเห็นคุณใส่ชุดผู้พิพากษาเนี่ย ผมรู้สึกอยากจะกระชากมันออกจากตัวคุณจัง
งั้นเหรอ
อีกไม่นานหรอกครับ ผมจะกระชากชุดนี้ออกจากตัว และยัดคุณใส่ชุดนักโทษแทน
แววตาเหมือนแม่ไม่มีผิด แต่ชะตากรรมจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ฉันจะคอยดู
ทนายวิน มาพบท่านผู้พิพากษาเหรอคะ
ครับ พอดีผมแวะมาให้กำลังใจท่านนะครับ ขอตัวนะครับ